อ่าครับครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพีพีนานาและท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับก็วันนี้ก็มาพบกับผมกับเรานะครับกับช่องบ่าวแดกตายคนเดิมนะครับครับก็วันนี้ก็ตื่นเช้ามาก็พามาชมบรรยากาศนะครับบรรยากาศยามเช้านะครับกับต้นไม้นะครับ ต้นไม้สีเขียวๆนะครับ ก็มองแล้วก็สบายใจสบายตานะครับกับ ต้นไม้สีเขียวๆนะครับก็วันนี้ก็เอาสีเขียวมาควักกันนะครับอันนี้นะครับมะม่วงนะครับก็เป็นไม่มากนะครับแก่สองโชครับ ก็เพิ่งเป็นนะครับเพิ่งเป็นแต่ว่าอยู่ในป่านะครับครับ เอาสีเขียวๆมาควักกันนะครับควักเพื่อนๆพีๆนานากันนะครับวันนี้ครับกับต้นไม้สีเขียวๆนะครับ ดูแล้วสบายใจนะครับดอกไม้ป่านะครับ อันนี้นะครับก็ไม่ได้ไปตกปลาไม่ได้ไปหาปลานะครับอันนี้หยดจิกนะครับหยดจิกหน้าบ้านนะครับ ก็ไว้กินกับน้ำพริกนะครับเนาะน้ำพริกกินร้อยนะครับกินกับน้ำพริกน้ำบูดูนะครับ ออกจะออกควัดควาดสักน้อยนะครับรสชาตินะครับเดี๋ยวก็กินร้อยครับหยดจิกกับ อันนี้เตยญี่ปุ่นนะครับปลูกไว้นะครับในขอนไม้นะครับ ดอกหญ้านะครับดอกหญ้า กันดีนะครับ วันนี้ก็เอาสีเขียวๆมาควักกันนะครับควักเพื่อนๆพีๆนานากันนะ นะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับที่ว่าลงไม่ได้ลงคลิปหาปลาตกปลานะครับ นี่นะครับ แต่ว่าไม่ได้ไปหาปลาตกปลากันนี้นะครับปลูก ต้นไม้นะครับนี่ต้นไม้ที่บ้านนะครับมะพร้าวบอนไส้นะครับปลูกไว้ในกระถางนะครับ ก็ตื่นเช้ามาก็นั่งจิบกาแฟมองต้นไม้นะครับต้นไม้ที่ปลูกไว้นะครับสีเขียวๆนะครับจะมีความสุขครับ ครับ ก็ปลูกไว้กันเยอะนะครับต้นไม้ครับอ่าครับก็สำหรับวันนี้ก็นี่ครับก็ควักไว้นะครับเอาสีเขียวๆมาควักเพื่อนๆพีๆนานากันกันนะครับกับต้นไม้สีเขียวๆนะครับ อ่าครับ ก็ลากันก่อนนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับอ่าครับลากันก่อนครับกับสวัสดีครับ